สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้มาอยู่ที่แพมบ้านะคะ ทะเลแพมบา How are you? Hi. Now I stay in Pemba. This พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ นี่ที่นี่ น้ำนะคะ น้ำทะเลกำลังจะสาดขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ มีเด็กๆมาจับปูนะคะที่นี่ มีเด็กมาจับปูกัน